สวัสดีครับ ผมแท็บฝ่ายขาย Open Road นะฮะ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีรถดีๆมาแนะนำอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นรถ Volvo S60 T8 Twin Engine นะครับ All Wheel Drive R Design คันนี้เป็นรถปี 2020 สีแดงนะครับ ที่สำคัญเลขไมล์คันนี้เพียง 8,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะ รถจะสวยแค่ไหนนั้นเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยครับ Volvo S60 คันนี้นะครับ สุดยอดรถสปอร์ตซีดานหรูแห่งยุคระดับพรีเมียมเลยนะครับ มอบประสบการณ์การขับขี่สุดเร้าใจด้วยดีไซน์สุดล้ำนะครับ พร้อมสมรรถนะที่เหนือระดับขั้นสุดกับเทคโนโลยีที่ตอบสนองอย่างเป็นธรรมชาตินะฮะ โครงสร้างตัวถังสุดไฮเทค มอบสมดุลแห่งความสบายและการขับขี่ที่ฉับไวอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ มีความแรงระดับไม่ธรรมดาเลย กับความหรูหราที่ไม่น้อยหน้าใคร ถูกสร้างสรรค์มาเพื่อให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นครับ รถคันนี้นะครับ เครื่องยนต์ Plug-in Hybrid T8 Twin Engine 2.0 4 สูบ ผสานการทำงานของ Turbocharger และ Supercharge เข้าด้วยกัน ให้กำลังสูงสุดถึง 407 แรงม้าเลยนะครับ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ All Wheel Drive ระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ Geartronic เป็นคันเกียร์แบบไฟฟ้า กุญแจ keyless พร้อมปุ่ม Start Stop Engine พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง 3 ก้าน พร้อม Paddle Shift ระบบควบคุมความเร็ว Cruise Control จอสัมผัสขนาดใหญ่ 9 นิ้ว มาพร้อมระบบ Navigator ระบบนำทาง พร้อมข้อมูลการจราจรผ่านการควบคุมด้วยระบบเสียง ระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธ เบาะหนังแท้หนังแต่ง R-Design ระบบปรับอากาศสามารถปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาและด้านหลังด้วยนะครับ กระจกหน้าต่างและกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า Drive Mode สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ 4 ระดับคือ Hybrid Pearl Power และ Constant All Wheel Drive นะครับ ระบบ City Safety เทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยของ Volvo ระบบ Pilot Assist ระบบช่วยในการขับขี่กึ่งอัตโนมัติ ระบบช่วยจอดรถอัตโนมัติสำหรับการจอดแบบขนาน และแบบตั้งฉากด้วยกล้อง 360 องศานะครับ หลังคา panoramic sunroof ด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ รถคันนี้เป็นรถมือเดียวออกห้าง เป็นรถบ้านแท้ๆ เจ้าของดูแลรักษาอย่างดี เข้าศูนย์ตลอด มีประวัติการเซอร์วิสอย่างต่อเนื่อง รถคันนี้ไม่เคยอุบัติเหตุพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับ เลขไมล์น้อยมากๆ เลขไมล์คันนี้เพียง 8,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ และที่สำคัญนะครับ รถของเราไม่ใช่รถประมูลหรือรถยึดจากไฟแนนซ์นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรถ Volvo S60 คันนี้ สวยมากๆเลยใช่ไหมฮะ ก็ลูกค้าคนไหนต้องการเข้ามา test drive หรือต้องการเข้ามาชมรถจริงๆ โชว์รูมของเราตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะฮะ เยื้องๆสมาคมชาวปากใต้ ก็ลูกค้าคนไหนต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อได้ตามเบอร์นี้เลยนะครับ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ